สวัสดีค่ะ ชื่ออิ๋วนะคะ เป็นพนักงานเคาน์เตอร์ของคลินิกทันตกรรม Double Smile วันนี้จะมาแนะนำอุปกรณ์ดูแลทำความสะอาดฟันสำหรับคนไข้จัดฟัน ใน1เซตของเรามีทั้งหมดดังนี้นะคะ อย่างแรกเลยของเราจะเป็นยาสีฟันสำหรับคนไข้จัดฟัน และเป็นแปรงสีฟันสำหรับคนไข้จัดฟันนะคะ เป็นไหมขัดฟันแบบธรรมดาค่ะ และนี่จะเป็นห่วงร้อยไหมที่ใช้ควบคู่กับไหมขัดฟันนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นขี้ผึ้งค่ะ ด้านในจะมีทั้งหมดประมาณ 5 แท่งนะคะ และในกล่องนี้จะมีเป็น super floss แล้วก็เป็นแปรงซอกฟันค่ะ ต่อไปจะมาแนะนำวิธีการใช้สำหรับอุปกรณ์จัดฟันนะคะ อย่างแรกเลยสำหรับคนไข้จัดฟันนะคะ เราจะมีวิธีการแปรงฟันที่เหมือนคนไข้ปกติ แต่ว่าจะเน้นทำความสะอาดที่มากขึ้น การแปรงฟันเราจะเอียงแปรง 45 องศา ขึ้นตรงบริเวณขอบเหงือกนะคะ หลังจากนั้นปัดลงด้านล่างค่ะ ทำแบบนี้ไปทุกๆซี่ได้เลยนะคะ ถ้าเป็นฟันด้านล่าง เราจะปัดขึ้นข้างบนค่ะ ถูแล้วก็ปัดนะคะ ต่อไปจะเป็นสาธิตการใช้แปรงซอกฟันค่ะ เราจะใช้ด้านแปรงนะคะ สอดเข้าไปตรงบริเวณขอบฟันตรงนี้ ใช้แปรงนะคะ แนบไปบริเวณขอบแบล็กเก็ต และขัดทำความสะอาดคราบนะคะ ทำแบบนี้ไปทุกๆซี่ฟันได้เลยค่ะ ในส่วนต่อไปของเราจะมีเป็นไหมขัดฟันแบบธรรมดาและเป็น super floss นะคะ super floss ของเราจะมีทั้งหมด 3 ส่วน ส่วนแรกจะเป็นส่วนด้านแข็งค่ะ ตัวนี้เราจะใช้สำหรับสอดเข้าไปบริเวณซอกฟันได้เลย และส่วนที่ 2 จะเป็นส่วนของฟองน้ำนะคะ ตัวนี้จะใช้สำหรับขัดบริเวณคราบบริเวณแบล็กเก็ตนะคะ การใช้ไหมก็คือพันเข้ากับนิ้วกลางทั้งสองข้าง และขัดบริเวณขอบแบล็กเก็ตของคนไข้ไปทุกๆซี่ฟันได้เลยค่ะ และส่วนที่ 3 ส่วนที่เป็นไหมขัดฟัน ตัวนี้เราจะใช้ดันเข้าไปบริเวณซอกฟันนะคะ หลังจากนั้นก็โอบบริเวณผิวฟันทั้งสองข้าง ถูทำความสะอาดค่ะ และต่อไปจะเป็นในส่วนของห่วงร้อยไหมที่ใช้ควบคู่กับไหมแบบธรรมดาตัวนี้นะคะ เราจะใช้ไหมสอดเข้าไปในห่วงร้อยไหมแบบนี้ค่ะ และใช้ด้านปลายแข็งนะคะ สอดเข้าไป ตัวนี้จะทำงานใช้เหมือนกับการสาธิตแบบเมื่อกี้ได้เลย แต่ว่าจะมีเป็น2แบบให้คนไข้เลือกใช้ จะเป็นไหมขัดฟันแบบธรรมดา หรือว่าเป็นแบบ super floss ที่แนะนำไปเมื่อสักครู่นะคะ และส่วนสุดท้ายจะเป็นขี้ผึ้งค่ะ ขี้ผึ้งของเรานะคะ วิธีใช้เราจะดึงออกมาเป็นก้อนเล็กๆค่ะ หลังจากนั้นแปะไปตรงบริเวณแบล็กเก็ตที่เกิดการระคายเคือง หรือว่าจะเป็นด้านปลายลวดด้านในสุดนะคะ ที่มีการลวดทิ่มกับพุ้งแก้มทำให้เกิดการระคายเคืองในช่องปากนะคะ เราจะใช้ตัวนี้แปะได้เลย สำหรับคนไข้จัดฟันนะคะ การดูแลทำความสะอาดฟันที่มากขึ้นนอกเหนือจากการแปรงฟันเป็นสิ่งสำคัญนะคะ เพราะว่าเรามีอุปกรณ์อยู่ในช่องปาก ดังนั้น การเน้นทำความสะอาดฟันจะมีความสำคัญเป็นอย่างมาก เพราะว่าจะได้ไม่มีเกิดการมีกลิ่นปากที่มีเศษอาหารหมักหมม ป้องกันโรคฟันผุนะคะ และก็โรคเหงือกอักเสบค่ะ เพราะว่าหลังจากที่จัดฟันไปแล้วฟันของเราจะได้แข็งแรงไปยาวนานนะคะ ทางคลินิกของเรามีช่องทางการ YouTube อีกช่องทางหนึ่งที่มีคุณหมอมาให้คำแนะนำเกี่ยวกับหัวข้อต่างๆ คนไข้สามารถเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ได้ที่ Double Smile Dental Clinic ได้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ